เมื่อวานนี้ค่ะทางวุฒิสภาก็มีการประชุมกันนะคะแล้วก็ทางวุฒิสภานั้นพร้อมประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะคะนายคำนูนสิทธิสมานโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภาหรือว่าวิปวุฒิสภาได้แถลงผลการประชุมวิปวุฒิสภาที่มีนายพรเพชรวิสิทธิ์ขออภัยค่ะวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาเป็นประธานการประชุมว่าที่ประชุมได้มีการหารือถึงการประชุมร่วมกันของรัฐสภาในวันนี้นะคะสิบสามกรกฎาคมเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองของรัฐธรรมของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยโดยวุฒิสภานั้นมีความพร้อมเข้าร่วมประชุมในวันนี้นะคะอันนี้ก็ต้องติดตามกันน่าจะเป็นการประชุมก่อนการเลือกโหวตเลือกนายกนะคะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
อ่ะพูดถึงเรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะมาดูไทม์ไลน์กันสักหน่อยนะคะว่าวันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะสำหรับกำหนดการประชุมสภาในวันที่สิบสามกรกฎาคมวันนี้นะคะก็จะไปประชุมกันที่ห้องประชุมชั้นสองสภาผู้แทนราษฎรค่ะส่วนการประชุมนะคะจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะก็จะมีการเปิดประชุมสภานะคะจากนั้นจะมีการเปิดให้สมาชิกสสและสวจากพรรคการเมืองต่างๆมีการอภิปรายได้ไม่กำหนดเวลานะคะแต่ว่าจะต้องไม่เกินสี่ชั่วโมงค่ะต่อไปนะคะก็ถ้าเกิดว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้รับการโหวตอ่ะได้รับการเสนอแล้วกันเนาะให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวเนี่ยก็จะมีการเปิดให้คุณพิธานั้นได้มีการแสดงวิสัยทัศน์เนื่องจากเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ต่อจากนั้นค่ะช่วงเวลาที่รอคอยก็จะเริ่มขึ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานั้นก็คือการเริ่มเปิดให้สมาชิกรัฐสภาลงมติโหวตนายกรัฐมนตรีนั่นเองซึ่งก็จะเป็นการโหวตแบบเรียงรายชื่อกันเลยนะคะใครกอไก่ก็เริ่มโหวตก่อนนะคะเรียกชื่อขึ้นมาแล้วก็โหวตโหวตเลยว่าจะรับไม่รับหรือเลือกใครอย่างไรนะคะและเราจะรับทราบว่าใครคือนายกรัฐมนตรีในเวลา
ค่ะ อา ค่ะ
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ